โอ้โหแม่ดันดัน
ได้ไปแล้วสองสามตัวเข้าหินสองก้อนแล้ว เขาเขาเขาถ้าเขาหินสองก้อนได้ยิงได้ รับหมดเลยรับหมดเลยพี่
โอ้ยสัตว์เอ้ย
สู้มัน สู้มันสู้มันมันเกิดมันเกิดมาแล้ว
จัดจัดจัดลงใหม่ดีไหมพี่
ไม่ต้องจัดแล้วลงเติมเลย ลงมาแล้วเนี่ย
ไม่ไม่เติมเติมไม่ได้พี่เพราะว่ามันยึดสวนาแล้วมันยึดสวนาแล้วตรงถนนน่ะ สี่ห้าตัวนึง มันยึดหมดแล้วมันจะดันเข้าหินหนึ่งหินสองแล้วพี่ มันจะดันหินสองแล้ว เก็บของมาแล้วใครที่ว่าของแตกตรงลานกว้างอ่ะอย่าอย่าวางนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคอนเทนเนอร์น้ำตาลสองตัว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยลงเซิร์ฟผิดทีไรเป็นอย่างนี้ทีเลย
คอนเทนเนอร์น้ำตาลเอ้ย สามคอนเทนเนอร์น้ำตาลสามสองตัว
หลุมมีเปล่า
โอ้ค้างไอ้สัตว์ ค้างว่ะ โอ้คอนเทนเนอร์น้ำตาลสอง
หลุมมีไหมวะ
โอ้
แหลกเวอร์เฮีย
คอนเทนเนอร์น้ำตาลสองตัวนะแล้วก็หินสองก้อนสามตัว
โอ้ยมึงอย่าเพิ่งแหลกได้ไหมวะมึงหยุดแหลกก่อนเถอะ หินหินนมมีนะสองสามตัว
ยังไม่ตายเลยชกเข้าไป ไม่กลัวหรอก
ตอนนี้น้ำตาลจะโผล่ยิงพี่ปิงนะ คอนเทนเนอร์วิ่งดันไปรถแล้วดันไปรถสิบล้อแล้ว มันจะเข้าสิบล้อแล้วครับเข้าแล้วแหละ ใครอยู่หลังบังเกอร์ตรงนั้นอ่ะยิงได้ป่ะหินนมอ่ะ
เข้าเข้าหินนมยิงเลย
ติ๊กแตกติ๊กแตก
สวยแบงค์
สวย เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง เหลือตัวนึง พี่พี่ปิงพี่ปิงหินสองก้อนยิงได้เปล่าโดดยิงหัวได้เปล่าหินสองก้อน หมอบอยู่แล้ว
เออคนตีนคนตีน
ไอ้ไม้แตกพี่ปิง
แตกแตกแตก
แตกแตกแตก
สัตว์เอ้ยยิงกูเหรอรอบแรกไอสัตว์เจอกูหน่อยเถอะ
เรียบร้อยของผมบินหมด
ถนนมาถนนมา
แป๊บนึงพี่ปิงออฟออฟกำลังเคลียร์ของอยู่ออฟกำลังเอาไปให้ พี่ปิงรอนั่นเลยเดี๋ยวออฟไป รอนั่นแหละเดี๋ยวพี่ออฟออฟวิ่งมาหาแล้วพี่ออฟวิ่งมาแล้ว
ปืนเหี้ย โอ้ยปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ปิงมันเด็ดเขียวข้างหลัง
โดนว่ะโดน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 
ไอ้ไอ้นี่มันเอากล่องซ่อมมาโคตรเยอะเลยว่ะ ใคร
ผมผม
แบงค์ใจเย็นเดี๋ยวกูช่วยแบงค์ใจเย็น
แตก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 
เดี๋ยวไปเล่นหินสามเอง
เออแหละ
เดี๋ยวเราขอเช็คของแป๊บนึงนะ
อืม
ระวังหน้าเมืองด้วยนะดูหน้าเมืองด้วยนะจ๊ะ
ด้วยนะจ๊ะ
User left your channel.
โอ้โหในเคไหนไม่มีอ่ะใช่ไหมนะ มองไม่เห็น โอ้ใครใครโดนยิงอ่ะ
ตายเอว เอวตายหนึ่ง
แชมป์เหรอ พี่แชมป์พี่แชมป์ขวาเข้าขวาเข้า แตก ฮะ
ว่าว่าว่า ไม่ไม่บังอยู่นี่บังอยู่บังอยู่พี่แชมป์แล้ว ผมเองพี่ผมเองผมเองผมเอง
โอ้ยบนหินยุทธศาสตร์มันยิงบนตีนนี่เหี้ย
มีโล่ว่าไปเก็บของมิลลี่ดิ
แต่ผม ผมขอไหนนะ มิลิ
เก็บเลยเก็บเก็บทุกอย่างเลยเก็บทุกอย่างเลย มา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 เฉยถอยแล้วเฉย
พอแล้วพอแล้วโอ้
ไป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 ใครของเต็มดิสไปกู